แนะนำตัวทางบ้านนะครับ
ครับเพชรอุบลสอบบางคูครับ
อ่าเพชรอุบลสวางครุปกติอยู่ชกอยู่ที่อตกนะ
ใช่ครับ
วันนี้น่าจะส่งมาหาประสบการณ์ที่รังสิตเคยมาไหม
เคยครับเคย
เมื่อก่อนเคยชกที่นี่นะ
ครับผม
วันนี้มีการถ่ายร้อยยี่สิบสาม
ครับ
เห็นว่าเกินอยู่ไหนเกินอยู่ขีดหนึ่งเหรอ
เกินจุดหนึ่งจุดสองครับ
จุดอ่าจุดหนึ่งจุดสองวันนี้เจอกับเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนี่เราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเห็นอะไรก็ไหม
เห็นครับ
เป็นไงเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยเดินบู๊ครับ
ของเรานี่ประเภท
ดักจังหวะฝีมือครับ
อ๋อดักจังหวะฝีมือเมื่อกี้ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วครับผม
เราน่าจะเสียเปรียบรูปร่างนะ
ครับผม
ได้เปรียบอะไรเขาบ้างวันนี้
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้แต่ว่าเสียเองความสูงแน่นอน
ครับผม
มันปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
ปล่อยๆก็ประมาณหกสิบครับ
ผลงานเราเป็นไงผลงานหลังๆของเราสามไฟต์ได้เป็นไงบ้างชกที่ไหนบ้าง
เอ
ล่าสุดที่ไหน่
อ ไฟต์ก่อนชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ต่อยกับเมืองปักเล็กชนะน็อกยกสามครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
วันนั้นร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ร้อยยี่สิบสาม
ครับ
ถือว่าใหญ่ขึ้นนะและก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไงบ้างผลงานเรา
และไฟต์ที่แล้วต่อยที่อตกครับ
ครับ
ต่อยกับ ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง
อ่าเป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
อ่าแล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์นึง
เอ่อ
แพ้ใครหรือว่าชนะ
แพ้คะแนนอะไรอยู่นครสวรรค์ครับจำชื่อไม่ได้
อ่าโอเคก็คือสามไฟต์หลังนี่คือถือว่าร่างกงร่างกายวันนี้โอเคไหมซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
โอเคครับซ้อมอยู่พระประแดงครับ
ซ้อม
ค่ายมวย
ร่างกาย กี่วันได้ซ้อมมา
เอ่อสองอาทิตย์กว่าๆครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่แทบจะไม่ต้องคุมเลยดิ
ครับผม
สักนิดๆต้องมีสักสองโลนี่น่าจะมีนะ
ครับผม
แล้วที่ค่ายใครบ้างมาให้พ่อพ่อสอนให้พ่อพ่อเป็นนักมวยนี่ใช่ไหมแล้วก็เพื่อนๆในค่ายมั่ง
ใช่ครับ ครับพี่ๆในค่ายครับ
อ่ะเราเป็นคนกรุงเทพแล้วไหม
ใช่ครับเกิดกรุงเทพครับ
เกิดกรุงเทพแล้วนะเด็กเทพนะ
ครับ ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ True for You
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรอุบลด้วยครับ เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ
ครับผม
แนะนำตัวพี่หนะครับ
อ่าสบายดีเนาะอ่าเพชรบุญช่วยค่ายเซนสุกยิมหรือว่าอเซนซิกครับ
อ่ะวันนี้ร้อยยี่สิบสาม
ครับผม
กับคู่ชกนี่ไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคยครับ
แต่เห็นคลิปอะไรเขาไหม
ก็ดูดูศึกษามาบ้างครับครับ
ดูอยู่เขาเป็นมีอะไรเขามีอะไรน่า
อ่ามีหมัดครับแล้วก็เข่าเข้าก็ได้ครับ
ของ อ่าของเรานี่พื้นเพเป็นมวยยังไง
เป็นเป็นเข่าครับ
เข่านะเสริมอย่างอื่นไม่รอบนี้ซ้อมมา
ครับผม มีมีครับมีเสริมอยู่ครับ
เรี่ยวแรงไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ห้ายกนี่ผ่านฉลุย
เฉลยครับ
ซ้อมอยู่แถวไหน
อ่าพัทยาครับ
พัทยากี่วันรอบนี้ซ้อมมา
ก็เกือบสามอาทิตย์ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสามเนี่ยเราต้องคุมไหม
คุ้มครับ
สักสามสี่โลไหม
สี่โล
ก็ปกติของนักมวยอยู่แล้วเพราะว่าชกทีก็ขั้นต่ำก็มีสามกิโลนะ
ปกติครับ ครับผม
เราสูงเท่าไหร่สูง
อ่าร้อยหกเก้าครับ
ปล่อยๆครับ
ปล่อยๆก็หกสิบเอ็ดครับ
เป็นไงล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
ก็เสมอกับซุปเปอร์ท็อปครับ
ที่ไหนที่
ที่นี่ครับ
ที่นี่นะที่นี่คือมากี่ครั้งละ
อ่าสามสี่ครั้งนะครับ
ก็เราชินสนามแล้วชินบรรยากาศชินกองเชียร์แล้วนะแล้วก่อนหน้านั้นสองไฟต์อะ
ครับ ครับ สองไฟก็ชนะซุปเปอร์เทนแล้วก็ แพ้คะแนนซุปเปอร์เทนเอ้ย
อ่า
ครับแพ้คะแนนให้ซุป
สามไฟต์ในชุกชุกซุปเปอร์เทนมาเลย
ซุปเปอร์เทนกับซุปเปอร์ท็อปครับ
อ๋อซุปเปอร์เทนในเพชรยินดีนะ
ครับผม
ร้อยเท่าไหร่มั่งไงร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสองหรือร้อยอะไร
ไม่ร้อยยี่สิบสี่ครับร้อยยี่สิบหกครับ
ปล่อยปล่อยขึ้นไปดิ
ครับผม
แต่วันนี้ถือว่าเข้ามาเข้า weight ตัวเองมาร้อยยี่สิบสามนี่
ครับผมครับ
ไม่ใหญ่เกินไป
ไม่ใหญ่เกินไป
ไม่โหลดเกินไปอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม อ่าเป็นคนสปปลาวครับ
สวรามพูดไทยในร้อยเปอร์เซ็นต์นะชัดกับพี่นะ
ครับผม ครับ
อาฝากแฟนคลับนะทูวายู
อ่าฝากพี่น้องสปปลาวเนาะเป็นกำลังแรงใจเนื้อเพชรบุญช่วยมื้อนี้เต็มที่ครับพร้อมเอาชัยชนะกลับค่ายครับ
โอเคเข้ามาน้องชายโชคดีครับ